What the fuck?
ตัวอะไรอ่ะ
เออหย่อย
และ
ตัวเดิมแน่เลย อยู่ซ้ายบน
เดินไปกลางแบบแล้ว
โอ้โห อยู่ไปขวาล่างแล้วพี่ ล่างกลางละ
แตกแล้วฮัลโหล
อะไร
เฮ้ยไวเกิน โอ้โหลงแล้วหรอ
โอ้ไอ้เฟิร์น
ไม่ทันมองอ่านแชทอยู่นะ
ลงแล้วหรอพี่เปิ้ลโอ้
อยู่ไหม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 
ล่างกลางละ
แตกแล้วฮัลโหล
เฮ้ยไวเกิน โอ้โหลงแล้วหรอ
โอ้ไอ้เฟิร์น
ไม่ทันมองอ่านแชทอยู่นะ
เรียบร้อย
อะไรวันเนี้ย
ไม่น่าทำไมถึงไม่เล่นโปรไม่ได้เล่นโปรลีก
โอ้โหกำลังอ่านแชทเพลินๆนะห้องวี
<laughs>
ไม่จริงมึงต้องพร้อมโอ้โหห้องวีจบ
ด้วย
กูไม่เทรดนะกูบอกก่อน
จบแล้วจบแล้วห้องวี
เป็นไงอ่ะเสียงหล่อเรียบร้อยเป็นไงแม็กซี่ลงไปห้องวีแล้วนะ
เรียบร้อยห้องวี
แม่งกำลังทำดัดเสียงหล่ออยู่เลยเรียบร้อยแตกมันอินซีเดีย มาเร็วทีม
ไม่มีไม่มาไม่มา
เอ้ยซีเรียส
อินซีเดียมาเร็วมันเข้าตู้
ไปไงฮะ
What the fuck?
ได้ เร็ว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 
อ๋อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทีมเร็ว
โอ้ยเหี้ยเชื่อเลย
เดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะเดี๋ยวรีบปั่นให้
มาเร็ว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  เดี๋ยวตกเฟสทีมเร็ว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 
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจให้พี่จะเสร็จแล้วไปพี่ห้าเครื่อง
โอ้โหเหี้ยแล้วแม่งกล่องด้วยไม่มีไฟฉายด้วยกูว่าจะเอาไฟฉายมากูลืม
พี่เปิ้ลห้าเครื่อง
เร็วทีมเร็ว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 
มึงตรวจเฟส2แน่อยู่แล้วแหละไอ้สัตว์ กูเชื่อเลย
มีคนมาแล้วนะเขาเรียกว่าปล่อยให้ killer ไปก่อนนะตาแรก
เออ
ไม่อ่อยหรอกมึงตกเฟส2อยู่แล้วไม่ทันอยู่แล้ว
ใครวิ่งลงมาแล้วไม่รู้พี่เอก
กู
พี่เอกลงไป
เฮ้ยรอดพี่เอก
เอาเลยแล้วกันไอ้สัตว์
รอดไปสอง
ไป
เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
ก็นี่ไงก็โดนไปซะ
ทางหลังทางหลัง
ไม่คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ อะไรเลย เร็วทีมเร็ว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 
มึงตรวจเฟส2แน่อยู่แล้วแหละไอ้สัตว์ กูเชื่อเลย
มีคนมาแล้วนะเขาเรียกว่าปล่อยให้ killer ไปก่อนนะตาแรก
เออ
ไม่อ่อยหรอกมึงตกเฟส2อยู่แล้วไม่ทันอยู่แล้ว
ใครวิ่งลงมาแล้วไม่รู้พี่เอก
พี่เอกลงไป
เฮ้ยรอดพี่เอกรอดไปสอง เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ก็นี่ไงก็โดนไปซะ
แทงหลังแทงหลัง
ไม่คือเมื่อกี้ผมไม่ได้
ไม่ลุกเองนะพี่
รอมาช่วยพี่หน่อยไอ้เฟิร์นมึงลุกได้มึงลุกว่าแม่งอุ้มแล้วไม่อุ้มขึ้นไปข้างบน
โอ้โหมันยืนจากขบวนเลยพี่ เฮ้ยลงไปแล้ว
มันยืนอยู่ตรงไอ้เฟิร์นน่ะ
ทางขึ้นไป
พี่เพื่อนขึ้นมาพี่เพื่อนขึ้นมา
จะให้มันแทงหลัง
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่รู้มันจะอุ้มหรือเปล่า ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไม่เกือบเห็น
เดี๋ยวไปเอ้ยมันกั้นหน้าต่าง
เหมือนจะเห็นโอเค
ไม่กั้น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 
กั้นกั้นพี่กั้นกั้นไม่กั้นไม่เชื่ออะไร
เอากั้นช้าจังอ่ะ
โอ้โห พี่ลูกเองแล้วดิง มันลงไปแล้ว
เข้าตู้เฟิร์นเข้าเลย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 กูหนีดิ
เอ้า เข้าอะไรของมันวะน่ะ
เดี๋ยวว่ามันเลือกถูกปะ
ไม่รู้
<laughs> ปั่นเลยนะปั่นเลยปั่นเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เอาแล้วไง จะเลือกตู้ไหน
อยู่อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
มันเดินเข้ามาฟังเสียงมันก็ได้ยินแล้วนะว่าเสียงเนียกับเสียง
เออให้มันฟังไป
ผมอะ แต่เมื่อกี้มันเลื่อยโดนผมได้ไงวะ ไม่เห็นใช่ปะ
เห็น ปิง1,800,000หมดแล้วทางหลัง ปั่นเลยปั่นเลย คนเดียวครับถ้าเราออกเราตาย แล้วเลือกเอา
อีกเครื่องนึงปิดอยู่ไหนอะอีกเครื่องนึง
ไอ้เครื่อง มันอยู่ซ้ายล่างอ่ะแล้วก็วนหมดเลย
ติดยัง กาขึ้นแล้ว <laughs> กาขึ้นพร้อมกันด้วย พี่เราสามารถออกเป็นแบบบอยแบนด์กระโดดออกมาจากตู้แล้วตายยากรอดปะ
ไม่ได้
บอยแบนด์อะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ใช่เหรอ ต้องให้กายมาล่ออะ
ได้ได้มันหนึ่งเพ
เอ้ยทำไมเครื่องนึงปั่นช้าจังเฮ้ย
ไม่ได้ปั่นสองเลยเครื่องมันไปปั่นไหนไม่รู้ มันยืนนิ่งเลยวะ ลบมากเปล่า
กายลงมาใหม่กาย มาเร็วมาเร็วเออให้แล้ว
ไม่ได
ก็แบ้บ
เฟิร์นไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มึงกับกูต้องมีคนตายคนหนึ่งอยู่แล้วไม่มึงก็กูอ่ะแค่นั้นแหละ
เผื่อมัน แบบว่าไม่ช่ำไงลงไม้ล่อแล้วก็
โอ้โหไม่มีทาง
ลงไม้ล่อแล้วก็ให้มันเลื่อยชน
โอ้โหไม่มีทาง
โอ้โห
ตู้ข้างบนอ่ะมันมีตู้
แล้วมึงจะโดดออกไปทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกได้พี่เอกออกมา เอา
อุ้ยตีอะไรวะ
มันตีอะไรวะ
เออมันตีอะไรวะ
เฮ้ยกูมานอนไม้กูมานอนไม้กูมานอนไม้กูนอนไม้กูนอนไม้
ตีตู้เขา
แล้วมึงจะโดดออกไปทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกได้พี่เอกออกมา
อุ้ย
เอา
ตีอะไรวะ
มันตีอะไรวะ
เออมันตีอะไรวะ
เฮ้ยกูมานอนไม้กูมานอนไม้กูมานอนไม้กูนอนไม้กูนอนไม้ กูพับเลยเออไม่ต้องนอนแล้วไม้อะกูพับเลย
เอาพับเลย มีไม้ซ้ายมือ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  มันไปไหนอะ
อยู่กูกลางแมปแมทเทพ
ตามพี่เอกอยู่ตามพี่เอกอยู่
วาย
บอกแล้วว่ามันไม่ค่อยช่ำนะ
วาย
ประตูอยู่ไหนบ้างนะ
ตัวอยู่ล่างกลางกับซ้ายล่าง
ผมเปิดซ้ายล่างเสร็จแล้ว
มันไม่มีไม้เลยตรงนั้น
วายเอาไปไหนวะ ไปไหนแล้วไม่รู้
ซ้ายล่างเปิดเสร็จแล้วนะ
โอเค
ไปเอาเจอเพื่อน
เอาอะไรเพื่อน
ไอเวนมึงอย่าล้มนะ
<laughs>
คือเมื่อกี้ถ้ากดตายยากไม่เป๊ะคือล่วงแน่นอนครับ
รออะไรอ่ะ บอกแล้วสามารถทำได้นะกระโดดออกไปแล้วก็ตายยากนะ
บายแบน
เพื่อนมันทำอะไรอยู่วะ
จุกอยู่พี่จุกอยู่ น่าอยู่กลางแบบอะ เอาแล้วเพื่อน
ไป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 
มันจะไปออกประตูไหนเนี่ย
เออ
มันเล่นอยู่กลางแมปอะ
มันขึ้นไปขวา มันขึ้นไปบนแล้ว
เอ้ามันขึ้นบน
ประตูไม่อยู่ทางนั้นนะเพื่อน
ประตูบนไม่มีนะ
อุ้ย
ประตูอยู่ข้างล่างหมดเลยฮัลโหลทีม
เอ้าเพื่อนออกได้เพื่อนออกได้พี่เพื่อนออกได้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เพื่อนออกได้เพื่อนออกได้
เพื่อนได้เพื่อนได้พี่เอกได้ปะน่ะ
ใช่ใช่เพื่อนออกได้
พี่ไปออกประตูขวาล่างดิ
เปิดดิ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  ไอ้เหี้ยแย่แล้วอีกประตูอยู่ไหนวะ
มีประตูล่างกลางพี่ล่างกลางล่างกลางขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างไง
มีไม้ไปอยู่อะ
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ <laughs> จะตามติดชีวิตโซโหนะจะรอดหรือเปล่านะ
<laughs>
เอ้ย มันเข้าไปดักในบ้านเล็กทำไมก็ไม่รู้ออกไปเลยออกได้แล้ว
ใช่เหรอมาที่ยาบาหยัดลงหนักเหรอบอกให้มาเล่นเซอร์ไม่ยอมเล่นไง
แต่ทุบโต๊ะอีกแล้วเหรอ
โตไปซะ
ดุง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  <laughs> วันนั้นไอ้ก๊อฟมันแปลงร่างด้วยพี่
แก๊ป
ทำเสียงแบบเฮ้ยอย่างเงี้ย